สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะก็เว้าแต่ความเก่าอยู่นี่ล่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิเอาสีน้อยมาฝากเนาะจ้ะเนาะ อยากฝากอยากฝากอยากต้อนพี่น้องนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ อ่าพี่แจ็คจะพามาสรุปของวันที่สิบหกเนาะ วันที่สิบหกนะคะ อ่าวันที่สิบหกเรามาสรุปนะคะเพื่อนๆสำหรับเฉพาะกิจนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะผลที่ออกเจ็ดแปดสองเจ็ดเก้านะคะเพื่อนจ๋า เจ็ดเก้ามีไหมเจ็ดเก้ามีค่ะเพื่อนจ๋าใส่ เจาะแล้วก็เด่นด้วยนะคะให้เด่นนะคะแล้วก็มีเจ็ดเด่นนะคะเฉพาะกิจ นะคะเข้าเจ็ดเก้าแล้วก็วิ่งรูดด้วยนะคะสำหรับสามตัวบนเจ็ดแปดสองนะคะเพื่อนจ๋า เจ็ดแปดสองมีไหมแปดสองพี่ใจไม่มีนะคะเพื่อนจ๋า แปดสองไม่มีเนาะหลุดไปนะคะเพราะว่าพี่ใจไม่มีแปดวันนี้สำหรับรอบพิเศษค่ะผลที่ออกสองห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะคะเพื่อนจะห้าศูนย์ก็มานะคะ ห้าศูนย์มานะคะเพื่อนจ๋าวันนี้พี่ใจไม่ได้ลงตารางจับคู่ให้เนาะห้าหนึ่งก็มาค่ะเพื่อนจ๋า แล้วก็ เข้าที่เด่นรูดศูนย์ด้วยนะนี่ห้าศูนย์นะคะเพื่อน ถ้าเกิดว่าอ่า รูดนะเราได้นะคะแต่แต่สำหรับชุดชุดรวมนะออกเด่นห้า นะคะแต่ว่าสำหรับเด่นวิ่งรูดพี่ใจเด่นที่ศูนย์เนาะมันก็ไปจับคู่กับห้าศูนย์นะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเกิดใครสังเกตดูนะว่าเออตัวไหนที่มีศูนย์เนาะอย่างสมมติเราจะแค่ ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะสามตัว นะคะถ้าใครหยิบจับเป็นตัวศูนย์เนาะอันนี้ก็คือสองเด้ง ไอเดเอ่อรูดนะคะวิ่งรูดหนึ่งแล้วก็สำหรับอ่าชุดรวมเข้าทั้งสองตัวเลยนะคะห้าบนห้าล่างเนาะ ก็จะได้สองนะคะสำหรับรอบปกตินอยปกตินอยรัฐบาลค่ะผลที่ออกห้าหนึ่งสามห้าห้านะคะเพื่อนจ๋า หนึ่งมาในชุดเด่นวิ่งรูดนะคะเข้าที่หนึ่งศูนย์เอ้ยหนึ่งสามส่วนห้าก็มาตัวเด่นวิ่งรูดแล้วก็เข้าเบิ้ลนะคะวันนี้เข้าเบิ้ลห้าห้านะคะเบิ้ลมีนะคะเข้าห้า โอ้ถ้าเกิดใครจับห้านะวันนี้ได้ สามอันแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปไปของรอบ วี ไอ พี เพื่อนๆจ๋ารอบ วี ไอ พี ผลที่ออกสี่ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งนะคะ สำหรับอันนี้พี่ใจหลุดเลยนะคะ เพราะว่า วิ่งรูดก็ออกแบบนี้ก็คือเรียบร้อยนะคะเข้าแต่เข้าเข้าเข้าเลขวิ่งนะเพื่อนๆแต่เข้าเด่นวิ่งหลักร้อยเนาะ เข้าเด่นวิ่งหลักร้อยนะคะสองหนึ่งพี่ใจไม่มีนะคะก็หลุดไปนะคะ ก็เท่ากับหลุดของรอบ วี ไอ พี นะคะเพื่อน โอเคเราไปต่อของวันที่สิบเจ็ดก่อนไปต่อเราก็มา ฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องจ๋า รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ โอเคนะคะพี่เชิญจ๋าสำหรับวันที่สิบเจ็ดนะคะพี่ใจก็จะให้เด่นอยู่ที่ สอง สาม สี่นะคะสามกับแปดนะคะเลขฝาแฝดนะเลขฝาแฝดพี่ใจจะไม่ทิ้ง ใครใครจะบอกว่าเจาะไปเลยโอ้ถ้ารู้อย่างนั้นก็คือ ไม่ไม่ต้องว่าคำนวณนะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะออกตัวเลขไหนนะพี่น้องจ๋าเราไม่ได้เป็นคนออกตัวเลขเนาะเพียงแต่ว่าเรามาคำนวณเป็นแนวทางเพื่อจะให้มีแนวทางที่ เอ่อเราจะไปทางไหนดีอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับสองเนาะพี่ใจก็จะมี อ่าสองสามสองสี่เนาะส่วนสองสามก็เนี่ยพี่ใจต้องติดไปสองแปดนะคะสองหกก็ต้องติดไปสองเก้าอย่างเมื่อวันก่อนของเรานะคะก็เข้าเข้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกเนาะเข้าทั้งสองชุดนะคะ สำหรับสามนะคะสามกับแปดนะคะเพื่อนๆพี่ใจบอกว่าพี่ใจไม่ทิ้งนะคะ อย่างนี้ถ้าเกิดเอาสามหนึ่งก็ต้องหยิบสามอ่าแปดหนึ่งไปด้วยสามสองก็ต้องหยิบแปดสองไปด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าใครเลขชุดเนาะพูดถึงว่า อ่าจับคู่นะคะเพื่อนๆจ๋า เนาะสำหรับเลขวิ่งกำลังวานก็มีศูนย์ แปด เก้านะคะส่วนเลขวิ่ง เน้นรูดนะคะพี่ใจจะเน้นรูดให้ฝั่งนี้คือแยกตัวเด่นออกมาบางทีเราเจาะไม่ถึงนะเพื่อนๆแต่ถ้าตัวเด่นเข้าก็คือมันมีโอกาสที่เราจะได้นะคะเพื่อนๆจ๋าถึงจะได้น้อยแต่เรา ได้เรื่อยๆบ่อยๆนะคะ สำหรับเฉพาะกิจเนาะนอยเฉพาะกิจรอบแรกพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ห้ากับหกนะคะหกกับเก้านะส่วนห้าใครจะ หยิบเป็นสองก็ได้นะคะห้ากับสองเขาก็จะ เป็นเลขเงากันด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับรอบพิเศษนะคะก็วันนี้เลขเป็นวันพระส่วนมากจะมาเบิ้ลนะเพื่อนๆ จะมาเบิ้ลมาหามนะ นะคะ ก็ให้ห้ากับหกนะคะ ก็เก้าเหมือนกันส่วนรอบปกติพี่จะให้เด่นที่สามกับเจ็ดนะคะสามกับแปดเด้อเจ็ดกับเขาสามารถจับคู่กันได้หรือไม่มาด้วยกันสามตัวก็อาจเป็นได้นะคะ สำหรับรอบนอย วี ไอ พี ค่ะเมื่อจะนอย วี ไอ พี พี่จะให้เด่นที่สามกับสองนะคะสามกับแปดนะคะ ก็ สามารถมาด้วยกันเป็นตัวเดียวกันนะคะ ก็ ส่วนมาก ก็เขาก็จะชอบมานะไอตัวแดงๆพี่ใจห้อยให้เนี่ยเขาก็จะมาเป็นแทนกันนะคะเพื่อนจ๋า โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องจ๋าก็ฝากไว้นะคะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคลิปทุกคลิปนะคะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆจ๋าก่อนออกไปก็เพื่อจะเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปในการทำหาตัวเลขพยายามจะปรับเปลี่ยนนะคะคิดสูตรเพื่อจะให้มันแบบว่าเข้าเยอะๆดีที่สุดนะคะเพื่อนจะได้พี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาไว้ไปเสี่ยงโชคเนาะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ มีโชคมีลาภด้วยนะคะสวัสดีค่ะ